เรื่องราวของวันฮาโลวีนนะครับที่มาของวันฮาโลวีนคือวันปล่อยผีว่าง่ายสาเหตุหลักๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่มีการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นวันอีสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือฝั่งยุโรปมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่สำคัญคือต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศของตนเองนะมีวันหยุดพักผ่อนและทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจคนทำงานก็จะได้นำ เงินมาใช้ในช่วงวันเทศกาลสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะมีทั้งเรื่องแปลกๆและเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ยังเป็นประเด็นหลักสำหรับวันนี้ครับ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ประชากร แมวนะครับในอเมริกันมีถึง 200,000 ตัวในวอชิงตันนะครับไม่รู้จะมากไปขนาดเพราะ <coughs> สายพันธุ์นกนั้น นะฮะถูกทำลาย นะครับทันทีที่อุ้งเท้าของแมวที่ ยวดยาวแตะลงไปบนแผ่นดินคุณน้องมองขึ้นมาสำรวจสภาวะแวดล้อมอย่างระแวดระวังนะสอด สายตาพุ่งไปยังทางซ้ายในขณะที่ขยับไปเอง ผลการสำรวจ ประชากรแมวพบว่า วอชิงตันดีซีนะครับมีแมวทั้งสิ้น 200,000 ตัวโดยครึ่งหนึ่งเตร็ดเตร่เร่ร่อนไปตามพื้นที่ต่างๆนะทำการล่าสัตว์ในสภาพธรรมชาติเช่นนก นะฮะซึ่งตายเพราะแมวปีละอย่างมหาศาลนะฮะโดยมีการศึกษาที่ระบุไว้ในแต่ละปีแมวทั่วสหรัฐอเมริกาสังหารนกเป็นจำนวน 1,300 ถึง 4,000 ล้านตัวเลยทีเดียวนะสำหรับแมวโอ้โหเยอะเหมือนกัน ในขณะที่การประชุม G20 นะครับรับรองข้อตกลงการปฏิรูปภาษีโลกนะครับ สัญญาจัดหาวัคซีนแก่ประเทศยากจนเพิ่มเติมนะครับบรรดาผู้นำของ 20 ประเทศที่ใหญ่ที่สุดของโลก รับการรับรองข้อตกลงปฏิรูประบบภาษีโลกเพื่อให้เหมาะสมกับยุคดิจิทัลนะครับให้ทั่วโลกเก็บภาษีกำไรธุรกิจขนาดใหญ่ขั้นต่ำ 15% โดยมีเป้าหมายสกัดกั้นธุรกิจขนาดใหญ่จากการซุกซ่อน ผลกำไรในดินแดนปลอดภาษีนอกจากนี้พวกเขายังเห็นพ้องแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ให้แก่เหล่า ประเทศยากจน เพิ่มเติมสำหรับโควิด -19 ตอนนี้กลับมาแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเกาหลีใต้พบ ผู้เยาว์ รายแรกเสียชีวิตจากโควิด -19 ไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน นะครับวัยรุ่นรายหนึ่งซึ่งไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อนเสียชีวิตภายในเกาหลีใต้หลังเข้าทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ ตามรายงานของทางเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นเคสผู้ป่วยผู้เยาว์เสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 รายแรก นะครับสำนักข่าวยอนฮับรายงานนะครับอ้างคำสัมภาษณ์ของเจ้าที่สาธารณสุขเปิดเผยว่ามีการลงมือสืบสวนการเสียชีวิตของเยาวชนนะครับดังกล่าวโดยเด็กรายนี้เป็นนักเรียนชั้นมัธยมและเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะที่ผ่านมาก็พยายามโปรกันว่าไฟเซอร์ดีที่สุดตอนนี้ก็นะฮะเข้าเกาหลีใต้ก็มีคนเสียชีวิต ในขณะที่เกรตาทูเบิร์ตนะครับเดินทางถึง COP26 นะครับได้รับอารักขาแน่นจากตำรวจที่สถานีรถไฟ กลาสโกนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AP นะครับรายงานว่า นักเคลื่อนไหวโลกร้อนนะครับ ชื่อดังชาวสวีเดนเกรียตาทุนแบลกเบลนะครับวัย 18 ปีเดินทางถึงสถานีรถไฟ กลาง กลาสโลโกลนะครับซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับสกอตแลนด์ส่งตำรวจเข้าประกบอารักขาถึงชานชาลาพร้อมกับนักเคลื่อนไหวทั่วยุโรปเดินทางมาด้วยรถไฟเที่ยวพิเศษ นะฮะมาถึงเช่นกันเตรียมวางแผนนะครับประท้วงกดดันกลุ่มชาติผู้นำนะครับที่เข้าร่วมการประชุม COP 26นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะใจปั้มอ้าแขนรับพลเมืองจากต่างชาติอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 เข้าได้โดยไม่ต้องมีการกักตัว นะครับศูนย์ควบคุมโรคและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะฮะมีการประกาศให้พลเมืองต่างชาติอายุ นะฮะกว่า 18 ปีที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสามารถ สัญจรทางอากาศเข้าสู่สหรัฐอเมริกาโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการกักตัวนะครับเมื่อเดินทางมาถึงนะครับแพทย์หญิงโรเชล วาเรนสกี้นะครับผู้อำนวยการของ CDC ลงนามคำสั่งแก้ไข นะครับ ชี้แจงว่าพลเมืองต่างๆนะที่เดินทางมายัง สหรัฐอเมริกาแล้วไม่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ไม่จำเป็นต้องมีการกักโรคเป็นเวลา 7 วันนะครับครั้งที่เดินทางเข้ามาถึงสหรัฐแล้วนะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากคำสั่งของ CDC ที่เผยแพร่วันที่ 25 ตุลาคมก่อความกังวลแก่บรรดานักเดินทางต่างชาติบางส่วน ว่าลูกๆหลานๆของพวกเขาต้องกักโรคเป็นเวลานานหลังจากเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาแต่ล็อตใหม่นี้ไม่ต้องเขาใช้หลักการเปิดประเทศฮะเริ่มต้นมานะครับในขณะที่ ศาลยังไม่มีการเอาผิดฮะชาวอินเดียกลัวโควิด -19 แอบใช้ชีวิตกินนอนในสนามบินสหรัฐอเมริกานานถึง 3 เดือน ชายชาวอินเดียรายหนึ่งนามว่าอดิตยาซิงวัย 37 ปีแอบใช้ชีวิตโดยไม่ถูกตรวจพบที่สนามบินนานาชาตินะครับโอแฮร์ของเมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกานานกว่า 3 เดือนเนื่องจากเขาหวั่นกลัวต่อโรคระบาดใหญ่และล่าสุดนะครับศาลอเมริกันนะครับพิพากษาว่าเขาไม่ได้มีการกระทำผิดใดๆฮะซึ่งก็มีเหตุการณ์แบบนี้ในต่างประเทศนะโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริการายนี้ก็เป็นรายที่ 2 แล้ว นะครับแคนาดาก็มีการประกาศบริจาควัคซีนโควิด -19 แก่ ชาติยากจนนะครับทั่วโลกถึง 200 ล้านโดส แคนาดานะครับได้ให้คำสั่งนะครับสัญญาหน้าที่ประชุม G20 จะบริจาควัคซีนโควิด -19 อย่างน้อยอีก 200 ล้านโดสให้แก่ประเทศยากจน นะครับแคนาดาบริจาคอย่างเท่าเทียมวัคซีนอย่างน้อย 200 ล้านโดสโครงการโควิดภายในช่วงสิ้นปี 2022 นะครับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดนะครับระบุในถ้อยแถลงในนั้นนะครับวัคซีนโมเดอร์นา 10 ล้านโดสจะส่งมอบอย่างรวดเร็วแก่เหล่าบรรดาประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลาย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นคลิปหดหู่เด็กชายนอนอยู่บนกระโปรงรถยนต์นะครับพ่อแม่หย่าร้างล็อกประตูไม่ให้เข้าบ้าน หนังสือพิมพ์ใช้ South China Morning Post นะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดสะเทือนใจเห็นภาพเด็กชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่บน กระโปรงรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเนื่องจากผู้เป็นแม่ล็อกประตู ไม่ให้เข้าไปในบ้านซึ่งตั้งอยู่ภายในทางเหนือของจีนหลังจากเธอหย่าขาดกับพ่อของเด็ก คลิปวิดีโอดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองเทียนจิงนะครับเมื่อ 24 ตุลาคม ผู้ถ่ายภาพเล่าว่าเธอเห็นเด็กชายรายนี้นอนอยู่บน ฝากระโปรงรถยนต์มาแล้วครั้งหนึ่งเด็กชายบอกว่าพ่อแม่หย่าร้างกันและไม่มีใครต้องการเขาผู้เป็นแม่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆแต่เธอไม่ยอมเปิดประตูให้ลูกชายเข้าไปในบ้าน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าวัยรุ่นสหรัฐอเมริกา เล่นแผลงใส่ชุดคลอสซูมนะครับสุดกวนโชว์นะครับของลับนะครับปรากฏว่าเล่น Trick or Treat นะครับที่เบเวอรี่ฮิลล์นะครับ ถิ่นของคนรวยจนถูกขู่จะเรียกตำรวจส่วนเด็กๆทั่วสหรัฐอเมริกาตื่นเต้นที่ได้ออกจากหลังคาบ้าน นะครับสำนักข่าว AP กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าบรรยากาศ นะครับวันฮาโลวีน ในสหรัฐอเมริกาไม่เหมือนปีที่ผ่านมานะครับที่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโควิด -19 เหล่าเด็กๆและผู้ปกครองรวมถึงวัยรุ่นที่ฉลองวันฮาโลวีนพากัน นะฮะหายใจโล่ง นะครับหมอใหญ่ประจำทำเนียบขาวนะครับออกมายืนยันว่าทุกคนสามารถที่จะออกไป Trick or Treat นะครับได้เท่าเทียมกันซึ่งคงพกเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยและพยายามหลีกเลี่ยงฝูงชนขณะที่มียูทูบเบอร์ นะครับวัยรุ่นอเมริกันเล่นแผลงสวมชุดโครงกระดูกที่พิเศษเล่น Trick or Treat นะครับในย่านผู้มีอันจะกินในเบเวอรี่ฮิลล์นะครับเพื่อดูปฏิกิริยาของผู้คนที่มีต่อชุดที่เขาสวมใส่โดยคนแถวนั้นขู่ว่าจะเรียกตำรวจมาจับนะครับโปรดชมคลิปนะที่เกิดขึ้นก็เป็นภาพนะที่เห็น อวัยวะเพศ เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจฮะเราคงเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่า เป็นช่วงฮาโลวีนนะครับเป็นวันผีวันปล่อยผีของสหรัฐอเมริกา นะครับที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับในขณะที่วัคซีนโควิด -19 กำลังจะมีการแจกจ่ายฮะไปยังประเทศที่ยากจนซึ่งแต่ละประเทศในการประชุม G20 ก็จะพยายามแจกวัคซีนให้ได้มากที่สุด จนถึงขณะนี้องค์การอนามัยโลกนะครับยังคงยืนยันว่ายังไม่รู้เวลาว่าโควิด -19 จะสิ้นสุดเมื่อไหร่และการแพร่ระบาดโควิด -19 ตอนนี้ในระลอกที่ 4 ในหลายประเทศกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์มาตรการที่สหรัฐอเมริกามีการผ่อนปรนการเข้าประเทศโดยไม่ต้องมีการกักโรคนะครับกำลังส่งผลต่อความหวาดวิตกคนในประเทศเพราะสหรัฐอเมริกาตอนนี้โควิด -19 กลับกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกทั้งผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิต นะครับวัคซีนตอนนี้ปรากฏว่ากลับเป็นประเด็นที่ทุกคนต้องการหาโดยเฉพาะประเทศที่ยากจนกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับก็มีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ บริจาควัคซีนให้กับประเทศที่ด้อยพัฒนาแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือเรื่องราวของวันฮาโลวีนนะครับที่มาของวันฮาโลวีนคือวันปล่อยผีว่าง่ายสาเหตุหลักๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่มีการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นวันอีสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นฮาโลวีนนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือฝั่งยุโรปมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่สำคัญคือต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศของตนเองนะมีวันหยุดพักผ่อนและทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจคนทำงานก็จะได้นำ เงินมาใช้ในช่วงวันเทศกาลสำคัญสำคัญนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
จงแส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่น
คงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน